สวัสดีฮะ วันนี้อยู่กันในเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links กับผมทัน TWKP คนดีคนเดิม นี้ก็อยู่กับเกม <coughs> จอสีฟ้าเกมที่ทำให้หลายคนเสียตังค์ อาจจะเสียตังค์มาแล้วนะ เกมสีฟ้าลายตานี้ แล้ววิ่ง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 ไปวิ่งวิ่งมา ไปเลยกัน อย่ามาดูไอยูไอดูไอดีผมนะบ้าบอ เอาไปแฮกแล้วมั้ง หมุนติ้ว หมุนหมุนหมุนหมดไปแล้ว เวลาชีวิตกูหมดไปกับเกมนี้แล้ว หมุนติ้วอยู่นั่นแหละ เวรกรรม วันนี้เราจะมาเข้าประเด็นเลยนะ เราจะมาเล่น PVP แบบ3แบบฮะ ซึ่งช่วงที่ผมเล่นนี่มันเป็นช่วง KC ครับนะ โอเค ผมจะมาลองเล่น ดูว่า KC ครับแรงค์และปกติมันแตกต่างกันยังไง ความยากความเก่งการอะไรมันจะยากสุดฮะ เวลาไปเจอในนั้นน่ะ โอเค ซึ่งอันแรกผมจะเล่น ปกติก่อนนะ ผมจะเอาเด็กโง่ๆนี่ไปเล่นนะไก่ย่าง5ดาวอะ ชื่อเด็กดู เอาปลาไปปลาสลิดไปด้วยทำไมก็ไม่รู้ <laughs> โอเค ไป ซึ่งผมก็ มาฮะ ผมเล่นธรรมดาก่อนนะ มาดูกันว่าฝีมือในแบบ ธรรมดา แรงค์แล้วก็ KC ครับ ระดับไหนจะโหดสุดฮะ วันนี้ มาผมเล่น3ตานะ โอเค ปกติเจอไคบะ ทองแดงแรงค์2นะ โอ้ เป็นคู่จิ้นจุได ปิ้ง หัว มีใครแช่งผมหรือเปล่าวะ แต่ได้ฟิวชั่น turn แรกเลยเนาะ ก็ หมอบหลอกไว้หนึ่งนะ หมอบหลอกไปสักหนึ่ง หมอบหลอกไปสักสองอะ ใบนี้คือถ้าลงไป อะไร ไม่ ลงไปแล้ว ไซเบอร์ดราก้อนไว้ เพิ่ม500นะ ผมก็จบ turn ไปก่อนละกัน โอเค รอเขาอะ ยังไงฮะ ฟอร์มไม่ให้เลดไอ inside อะ โอ้ เล่นธรรมดายังเลดไอเลยเหรอ เมื่อก่อนผมนี่เล่น Red Eye ลงแรงเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวนี้ Red Eye ธรรมดาเลยว่ะ เหี้ยแม่งกู อู้ Red Eye Skull Dragon ด้วยบ้าค่ะ กับดักทำงานเลยฮะ วอยแคปโฮฮะ ลงสุสานไปให้ไวเลยเวนเอ้ย มอบการ์ดหนึ่งใบอย่างนั้นเหรอ ไงต่อฮะ เขาไม่ทำลายใบนี้ผมวะ ผมก็อาจจะรอให้เขาทำลายมันเป็นการ์ดหลอกไง ผมต้องหมอบไปนะ เผื่อเขาทำลายตีไปเลยฮะ อย่าไปสน เดี๋ยวไปเกรงกลัวกับดักนะฮะ ก็ตามเกมเขานะ ก็เหมือนชีวิตฮะ ต้องพุ่งตรงไปข้างหน้า เราไม่อาจสามารถหลีกหนีมันได้ฮะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ก็เหมือนกับการ์ดกับดักที่เราต้องเจอในชีวิตเหมือนกันเลยฮะ ยูกิมันก็สอนเรา ถ้าเรามองดีๆ ทุกอย่างมันสอนเราหมดฮะ โอเค ปลุกชีพ Red Eye อย่างนั้นเหรอ เวรกรรมกูแล้วทีนี้ โอ้ my god โอ้ my goodness Red Eye ตัวเดียวก็ยากแล้วนะเด็กเนี้ย จริงๆ โอ้ power โอ้ย เล่นธรรมดาเจอ power of the guardian บ่อยมาก โอ้โห มอเตอร์2ตัว แต่เขาไม่ได้เก่งอะไรนะ แต่เด็กผมมันไม่พร้อมอย่างเงี้ย เอาที่แจกมาผสมกับไซเบอร์นี่ก็ <laughs> คิดได้เนาะ กู อู้ เจ็บเลยฮะ แบบนี้ ธรรมดาแล้วก็แพ้แล้วฮะ สู้อะไรกันขนาดนั้น บ้าบอนะ ผมคืนชีพมาผมก็เจ็บหนักอยู่ดีนะ ผมจะทำยังไงเนี้ย ป้องกันละกัน เพราะถ้าตีไปอย่างไงผมก็ต้อง โอ้ แต่ผมโดนหนักอยู่ดีว่ะ ทุกคน แล้วเธอหน้าผมไม่ได้มอเตอร์ผมแพ้เลยนะ โอ้ ฟิวชั่นอีกใบ <laughs> มึงเล่นขนาดนี้มึงไม่ไปลงแรงไว้เวยเลย นี่เล่นธรรมดาผมมันเหนื่อยแล้วเนี่ย ของเด็กที่แบบไม่พร้อมมาเล่นนั่นแหละ ไม่มีเด็กไหนพร้อมเลย <laughs> ผมจัดมั่วจัด เด็กอาผมก็เล่นนะเมื่อก่อนเนี่ยผมเบื่อแล้วไง แต่มันก็เน้นพลังแบบเน้นในเกตของเล่นไอซ์แลนนะ ส่วนใหญ่มันก็แค่นั้นแหละฮะ ผมก็เลยไม่อยากเล่นเท่าไหร่ ผมเบื่อแล้วนั่นเองอะ โอ้โห แล้วแบบ PVP ธรรมดากูยังแพ้เลยอะ จบคลิปแล้วมั้ง <laughs> ไม่ก็ Cyber Dragon กูยังมีไม่ครบเลยเวนเลย ไม่เคยสังเกต Cyber Dragon ผมมีใบเดียว <laughs> แล้วใบที่มันแจกด้วยใบที่มัน พร้อมกับไอเนี้ย character อ่ะ แล้วผมเอาใส่ artifact มา <laughs> เพื่อแบบฝ่ายตรงข้ามเห็นชอบทำลายการที่เหมาะกันผมก็ใส่มาหลอกไง แต่โอ้ไม่ใช่ละ ผมหวังว่าผมอยู่ที่ใบนี้เลยนะคือถ้ามีใบนี้เยอะๆนี่ผมก็เล่นได้อยู่นะแต่ใบนี้ผมไม่ได้ตั้งใจได้สุ่มมาได้นะผมไปสุ่มกล่องอะไรไม่รู้อะซองอะไรไม่รู้แล้วมันได้ไง โอเคปกติผ่านไปฮะ เราไปเจอแรงค์ฮะอันนี้ในความคิดผมอันนี้น่าจะตึงสุดนะแรงค์ไป Starting Duel อิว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  ถ้าใครคาดหวังว่าคลิปนี้ผมจะชนะผมว่า คุณปิดคลิปไปได้เลยฮะ ขอบคุณที่มาดูผมแพ้นะ ไอ้เหี้ย ปิงโอ้โหชนะเล้งขึ้นด้วยแต่กูไม่น่าชนะแล้วครับ
Here comes my
เอ็กโซเดียด้วย
By combining, I'll duel you. Duel.
ผมชนะได้นี่โหผมยังไงดีอะผมไม่
Fuel my victory. My turn.
เฮ้ย ผมชนะได้ผมจะเล่า ไม่สัญญามั่วตัวอย่างนะแค่นั้นพอ ขอลงตัวนี้ไปก่อนแล้วกันฮะ
Go!
Cyber Dragon Claw นะ
Cyber Dragon Core's effect activates.
จากนั้นผมเอาใบนี้ใบโปรดผมเลยมีใบเดียวในเด็กด้วยถ้าพลาดคือจบเลยนะ ทุกอย่างที่สร้างมาคือหมดนะ
I set a card.
ผมบอกนี้หลอกไว้หนึ่งใบอะจากนั้นจบ turn ทำได้แค่ นี้จริงๆอะ
I'm ending my turn. All right, let's do this.
แล้วเขาเป็น นิกเอ็กโซเดียด้วยนะ
My turn.
ไม่รู้ ว่าเขาจะเล่นแนวไหนเหมือนกัน
I draw.
ตอนนี้ผมก็ลองคาดหวังดูว่าจะขึ้น silver ได้หรือเปล่า
I activate a quick play spell.
reload การ์ดด้วยหน่านี้
From my hand,
one turn kill หรือเปล่าฮะโอ้โหผมว่าใช่ว่ะ ผมว่า one turn kill ว่ะทุกคน แล้วได้หนึ่งใบ เฮ้ย สองใบเลยเหรอ เกินปุยมุ้ย
I come forth!
แล้วคือเขาจะ
I special summon a monster.
ยังไงฮะ ผมว่าถ้าที่ผมคาดเดานะผมว่าเขาน่าจะอันนี้ฮะ รอให้ตกลงสุสานหมดนะก็คืนที่กลับขึ้นมือฮะไอ้การ์ดพวกนี้กลับขึ้นมือหมด เลย
I Xyz summon a monster.
เฮ้ย อ๋อใช่ฮะใช่ฮะเดี๋ยวขอถอดวัตถุดิบโอเล่ลงสุสานนั่นไง
My monster's effect activates.
แน่นอนนะแล้วเขาก็จะใช้กับดักได้3ใบกลับขึ้นมือนะ เพื่อเรียกเอ็กโซเดียอู้ ตัวนี้ลงเลยเหรอ
Let's go. I summon a monster in attack from my hand.
ใช่ไหมฮะ เขาเอามาตีอยู่แล้วแน่นอน
I activate an equip spell.
นะ นี่เขา สองเวอร์เหรอหรือยังไงอะมันกลายเป็นนี้ลงสุสานปะ
I activate an equip spell.
โอ้โหเดี๋ยวกัน2 ใบอะ
From my hand,
มีการโม่ไปในตัวเลยนะขอให้เขาทายผิดแล้วกัน
I activate a spell.
เยี่ยม ฮะไงต่อณจุด นี้
I end my turn.
ขอจบ เทิร์นไปฮะ
Fuel my victory. I draw.
ก็ขอลาก่อนนะ ลาก่อน
I activate my spell card, Evolution Burst.
ฮะ พังไปซะ จากนั้น เอ้า ใช้ไม่ได้เหรอวะเฮ้ย โอ้โหตรงนี้ผมไม่น่าทำลายเลยฮะ ลงตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกันคิดไม่ออกว่า
I'll use this.
ตัน
I summon a monster in attack position.
มันใช้ มันจะฟิวชั่นได้เอาได้นี่หว่าอ๋อบนสนาม มันอยู่บนสนามเหรอ
From my hand, I activate a quick play spell.
คิเมล่าก็แค่พันนี้เองพัน เอา อารัมเพจดากอนดีกว่านะผมว่า ผมจะอัดกระแทกสุดๆไปเลยทีเดียวเชียว คิเมล่าลัมเพจดา
I fusion summon a monster.
กอนนะ <coughs>
Cower before Chimeratech Rampage Dragon!
มีแรงนะเมื่อกี้ธรรมดาเอฟเฟกต์งาน
Chimeratech Rampage Dragon's effect activates.
กูไทย
Oh no!
กูทำไรกับดักตัวเองด้วย <laughs> เป็นไงขู่ไงขู่มันเป็นการข่มขวัญนะ
Chimeratech Rampage Dragon's effect activates.
มันเป็นการเขียนเสือให้วัวกลัวนะนี่ไม่ใช่ <laughs> อะไรวะ ช่างหัวมันนะณจุดนี้ ผมขอใช้ไปนี้ ฮะ Cyber Revenge System นะ
From my hand, I activate a spell.
เอา Cyber Dragon มาอีกตัวฮะ กันพลาดกันเหนียว นี้ไปเลยละกัน Rolling Mirror Force และก็ พา เลเซอร์อีกแคนาเดีย
I set a card.
นั้นขอปิดฉากนายเลยก็แล้วกันนะ
Let's
นี่ไงล่ะ
Chimeratech Rampage Dragon.
จิคุงอ่ะความเจ็บปวดยังไงล่ะรับไปอ่ะ ขึ้นซิลเวอร์เฉยอะครับเฮ้ยลงแรงกูนึกว่าจะแพ้ไอ้เหี้ยเล่นธรรมดาแพ้ แต่ว่าไม่เกี่ยวกันนะ <coughs> แต่คิดว่าแรงไม่โหดกว่าธรรมดานี่คิดผิดนะ ดึกนี้ชนะแรงได้มันก็ขึ้นอยู่กับการจั่วของเราด้วยนะ ผมว่า โอเค อันนี้น่าจะศึกหนักสุดนะ PC ครับ มา เมื่อกี้ธรรมดาแพ้ชนะแรงใช่ไหม แล้วก็มา เคซีฮะ ผมว่าน่าจะหนักสุดหรือเปล่า เคซี โอ้โหเจอไคบะ โคโตริอย่างนั้นเหรอ จะเป็นเด็กประเภทไหนกันนะ เฟรี่รีเทิร์น
Duel.
นานี้ เด็กยังไงกัน ผมบอกไปนี้
I set a card.
หลอกไปหนึ่งใบอะ จบ turn เลย
My turn.
หมอบหลอกนะ ถ้าเขาเอา one turn kill ได้ผมก็แพ้ไปเลยนะ มา เป็นคนญี่ปุ่นด้วย ยิ้มน่ารักเชียวนี่โคโตริคุงโคโตริจัง เซล เซลระไนเหรอ What อาจจะโดนเผด็จศึกใน turn แรกเลยก็เป็นได้นะครับ มันจะพลังโอ้นันนี่ครับ เด็กนี้โหดมากนะครับทุกคนเล่นเก่งๆเนี่ย โอ้ก็โจมตีมาไม่เกรงกลัวกันเลย
Fuel my victory.
โอ้นันนี่
I draw.
หยิบการนะ อย่าเล่นยากหน่อยนะ ให้การ์ดแบบนี้ มา
I set a card.
มันจะเล่นอ๋อกูหมอบเออไปแล้ว
Battle.
หมอบไปแล้วด้วย โอ้ battle หาอะไรก็ผิด โอ้ไซโคน เดี๋ยวติทำลายไปไหน โอ้โห ทำลายถูกใบด้วยทุกคน โอ้โห มึงเบิกเนตรมาเล่นหรือเปล่า ถามจริง ทำลายถูกใบด้วยแหม อีกสองใบที่ให้ ทำลายไม่ทำลายด้วยนะ แหม ทำลายการที่ช่วยปกป้องชีวิตเรา โอ้โห 2,700แล้วครับทุกคน ตีมันก็แพ้แล้วนะจริงๆอ่ะ สีดาวสองตัว โอ้เล่ ใช่ไหม โอ้สามตัวเลยเหรอ เดี๋ยวนี้เหรอ เอฟเฟกต์คือทำอะไรได้ฮะจวดเอาการ์ดกลับขึ้นมือเหรอ เฮ้ย ทิ้งด้วย โอ้การ์ด HR กูไปหมดเลย การ์ดชุบชีวิต โอ้ ลำเลย ลำเพลินเลยฮะ โอ้โหเหมือนเขาจะมือดีนะ โอ้ได้เขาว่า เป็นแนวเรียก monster ด้วยนะ เดี๋ยวก็ค่าแสงนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะ ไม่ใช่อะ
Nice move. But here's a better
ปกป้องชีวิตข้าด้วยอ่ะ ฮึ
I'll use this now. My monster's effect activates.
เอฟเฟกต์ทำอะไร ได้กูก็ไม่รู้อ่ะ แต่กูบุกมาปกป้องชีวิตกูก่อนนะ
My monster is going. I end my turn. You're up.
โอ้โหมันเธอเมื่อกี้เกือบขีดแต่เธอนี้ก็ขีดได้ฮะทุกคน ไอ้เหี้ยไซเบอร์ดราก้อนตัวเดียวมันทำอะไรไม่ได้ โอ้โห จบแล้วอย่างเงี้ย ไม่รู้จะได้ไปทำอะไรแล้วว่าทุกคน
I set a monster.
โอ้ ต้องหมอบหลอกดิทุกคนหมอบหลอกอะรู้จักไหมหมอบหลอกอะ
I set a card.
ถึงก็บอกว่าจบเทิร์นแล้วกันนะ
Here I go. It's my I draw.
ไม่เงยเอาการ์ดขึ้นมือหมดเลยอะ ไอ้บ้าบอเอ้ย แต่ถ้าเขาเมื่อกี้เขาไม่เอาการ์ดขึ้นมือผมก็แพ้เลยนะ
Summon a monster.
แต่ไม่เป็นไรนะมาแพ้ turn นี้เดี๋ยวมาแพ้ turn เมื่อกี้แล้วกัน <laughs> ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย โคชิโคชิดราก้อนตัวที่กูชอบไปตีคนอื่นเขากูโดนเองอย่างนั้นเหรอ บ้าน่ะ อย่ามาขบข้า แกก็เอาเหรียญเหล็กมาตีข้าอย่างนั้นเหรอ โอ้ เจ็บเหลือเกิน
That was so.
ไอ้พวกนี้เนื้อ ผมพยายามตั้งใจเล่นแล้วนะ ทำไมผมแพ้วะทุกคน แถมให้จาละกัน
I will win.
มาฮะ วันนี้คือวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ อ่ะ ในเมื่อผมเห็นเลข5จะย่าง5ดาวแล้วก็ผมจะนับนะ ว่าผมจะได้เล่นตัวที่เท่าไหร่ ไม่นับจากทางนี้ นับจากตัวที่ผมได้เลยละกัน 1 2 3 4 5 โอเค แถมแอนติเกียให้1ตาแล้วกันนะ เอา เล่นแบบปกตินะ <laughs> ปกติพอ อันนี้คือแถมให้อ่ะ ผมแพ้บ่อยว่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว ผมต้องแก้มือมั่งนะ ผมไม่เชื่อหรอกเว้ยว่ามันจะแพ้ทุกตา แหม ดูจากสถิตินี่ ม่วงเหี้ย มา อะไรคือ Gemini Monster อย่างนั้นเหรอ มันก็คือ monster ที่ลงมาเพื่อลงอีกทีอย่างไงล่ะ เพื่อใช้เอฟเฟกต์ แต่ก็ไม่รู้หรอก คือ monster แทนชื่อนั่นเองอะ Gemini ก็ เอฟเฟกต์ก็ดีอยู่เนาะ บางตัวมันแทนชื่อบางตัวก็ แล้วผมเริ่มก่อนเหรอวะ โอ้โห ผมเริ่มก่อนด้วยว่ะคน ผมก็จำไม่ได้ด้วยเล่นยังไงวะ แอนติเกียเฟรมฮะ เอฟเฟกต์แอนติเกียเฟรม โอ้โห คือผมต้องทิ้งการ์ดใช่ไหมเนี่ย ผมทิ้งแอนติเกียโกเลมฮะ เพื่อแอนติเกียโกเลมขึ้นมือ เพื่ออะไรวะกูถามจริง เข้าการ์ดหนึ่งใบฮะโอ้โหทำอะไรไม่ได้ฮะจบ turn ไปฮะ
It's my turn.
แล้วโอ้โหน่าเป็น
I draw.
ไอตัวที่ใช้ Fortune Lady ใช่ไหม
Card will do. I summon a monster.
ผมคงต้องคว่ำเขาไปก่อนเลยฮะ ถ้า deck แบบนี้แบบปกติมากลัวว่าจะเป็น Power of the Guardian ได้นะ ผมต้องชิงปิดคว่ำไปก่อนเลยฮะ
I guess I'll
แต่เขาจะมี Double Summon เนาะ โอเค
I end my turn.
โอ้ ผมลงตัวนี้ได้เลยใช่ไหมเอฟเฟกต์ใบนี้คืออะไรอะเมื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้เอาแอนติเกียจาก deck ขึ้นมือ จากนั้นยังไงฮะ ถ้าผมลงตัวนี้แล้วทะลุไป 3,000นะ ทะลุไป2,900โอ้ น่าจะชนะเลยนะ ผมลงเลยฮะ ผมเอาแอนติเกียคัสเซอร์ไม่ใช่2,900มันก็ลดไป1,600นะ ผมลงแอนติเกียเลยฮะ โอ้โห
I'm using my set card.
อุ้ยแล้วผมไม่คิดว่าจะเป็นใบนี้ไง
Card.
โอ้โห หลุมพรางต่างมิติฮะ ผมประมาทไปฮะทุกคน เห็นแล้วฮะ เกียร์ก่อนเลยละกัน โอ้โห ผมนึกว่าเป็นการ์ดป้องกันไง
Go.
เป็นการ์ดตอนอัญเชิญเลยนะ
Turn. I draw.
น่ากลัวจริงๆฮะ แล้วคนคนนี้
Card will do. I summon
ผมเปิดมาแล้ว ยังไงเอ่ย ผมต้องดู
hand.
กูว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้เชียร์ 2,800ทุกคน
I feel like battling.
ไม่ใช้อีกเหรอ เธอกลัวการ์ดกับดักอะไรผมหรือเปล่า ปกติผมเล่นโหมดปกตินี่จะใช้กันเยอะแยะเลยนะ
Here goes. My monster.
แต่สวมใส่นี่ก็ถ้าเล่นปกติก็ธรรมดาฮะต้องเจอไอ้จับมือเวดี้กูเนี่ย กับไอ้ Power of the Guardian ใช่ไหม ใช้ไปเลยฮะ นี่สอนให้มันรู้ว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่การ์ดเวทมนต์สวมใส่นะ ป้องกันนะมึงอะนี่ไงเธอหน้ามึงเจอกูแน่เธอหน้ามึงเจอกูแน่
End my turn.
เทิร์นของกูหยิบการ์ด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 ไอ้หมาบ้าอย่างนั้นเหรอผมก็ใช้แอนติเกียไวเบิร์นฮะ เอฟเฟกต์ของแอนติเกียไวเบิร์นทำงานกูไปได้ขึ้นมือดิแอนติเกียคาโซ่300อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเอาใบแอนติเกียขึ้นมือแล้วกันเผื่อได้ฟิวชั่นนะ ที่เหลือผมก็คิดไม่ออกแล้ว อะไรนี่ฮะ อ๋อ โอเค ถ้าเอาโคชิตีมาก็เข้า2กับ1ใช่ไหม2กับ1ในตัวเดียวด้วยก็ มีความเสี่ยงลึกๆเหมือนกันนะ แต่ถ้าเอาจะเก็บไว้เป็นเครื่องบูชายัญผมก็ต้องไอ้นี่ละ เดี๋ยวผมสุสานหน่อยละกัน ผมเอาแอนติเกียเวล8ลงสุสานไปนะ เพื่อเอาเวล8อีกตัวใบหนึ่งขึ้นมือเวล8หมดแล้วนะ จากนั้นเอาไงเนี้ย ผมจะ แบบเอ็กซิสหรือเปล่าหรือผมจะตีธรรมดาดีทุกคน ถ้าเอ็กซิสโดนตีคืนส่วนคืนมาที่หายเลยนะ ผมปล่อยแล้วกันยังตีธรรมดาก่อนละกัน นี่ไง 1,600 ตี เปี้ยง 1,700 ตีฮะ เปี้ยง จบเทิร์นนะ
It's my turn.
ที่เขาน่าจะเน้นด้วยมันสนใจ ผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกัน ทำ damage ได้แค่ช่วง นี้นะฮะ เพราะเขาอาจจะส่วนเราได้นะ เอ้ย 2,300 คืออะไรอ่ะ มอเตอร์ตัวนี้มันทำไมอ่ะต้อง 2,300 เฮ้ย เกินไป 2,300เลยนะทุกคน แต่มีเอฟเฟกต์อะไรอีกเปล่าก็ไม่รู้อะไม่รู้เหมือนกันนะ ผมลงตัวนี้ก่อนเลย อัดหน้าไปเลยหนึ่งทีอะ แอนติเกียโกเลมยังไงล่ะ ไอ้มอเตอร์ของฉันลงมาเลย แอนติเกียโกเลมเรมเรมเรม ตีให้เนื้อดิ้น ทะลุไป700 point ยังไงล่ะ ตกคืน
Nothing's working.
งงสีแว่น งงสีแว่น
Starting now.
<laughs>
I draw. This card will do.
โอ้ย หงายหน้าว่ะ ต้องมีการอะไรแน่ๆเลยฮะ
I guess I'll set a card.
หมอบว่ะ
Like battling.
เฮ้ย โจมตีบ้าเปล่าทุกคน
Works.
คือ
Oh no!
What
I end my turn.
เจ้าอาจจะยังไม่รู้นะว่าการ์ดใบนี้เมื่อโจมตีน่ะ เธอน่ะจะใช้เวทมนต์กับดักไม่ได้ยังไงล่ะ ตีเลย อัดหน้ากระแทก โนไปดิ หัวโนไปดิ โอเคฮะ ฉะนั้นก็ปิดคลิปได้ละ ไปละ บ๊ายบาย